สวัสดีครับทวี ศรีมูล 2ปัจจัยหลักที่ทำให้เมื่อไม้คายแก๊สหรือว่าการเผาไหม้ เวลาเราเผาไป ไฟล้นออกมา แล้วไม่พุ่งขึ้นสู่ท่อแกนกลาง ด้วยสาเหตุนี้มีอยู่2อย่าง ไปชมกันได้เลยครับปัจจัยที่1ก็คือการสร้างเตา การสร้างเตาฟืนนั้นถ้าจะให้ดีจะต้องสร้างแบบมีตะแกรงและมีท่ออากาศช่วยในการเผาไหม้ ในส่วนที่ว่ามีปัญหาก็คือเมื่อเวลาเราเผาไปไฟจะล้นออกมานอกเตาแบบนี้ ก็เพราะว่าการตั้งเตาเรานั้น มีทิศทางอากาศเข้าได้หลายทางอย่างเช่นบางคน เข้าได้ทั้ง3ทางด้านหลังด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไฟเวลาเราจุดแล้วไม่ลุกขึ้นท่อแกนกลางโดยตรง เพราะว่าเมื่อมีรูอากาศหลายทางไฟเมื่อมีแรงดันอยู่ในเตานี้จะ ดันออกตามด้านข้างแบบนี้ ตามที่ว่ามีรูออก จะไม่พุ่งขึ้นท่อแกนกลาง 100% แต่ของผมนั้นตัดปัญหาไปก็คือจะปิดให้หมดเลย ปิดโดยรอบไม่มีทางอากาศเข้าจะให้เข้าเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียว จะมีที่เข้าเพียงด้านหน้าเพียงด้านเดียว ไฟส่วนใหญ่เวลาติดก็จะลุกขึ้นท่อแกนกลางอย่างเดียว เพราะว่าเป็นที่โล่งและที่สูงเหมาะที่จะ พุ่งขึ้น ในส่วนที่ว่าจะพุ่งย้อนกลับนั้นไม่มีเพราะว่า อากาศ เข้าได้ทางเดียวอยู่แล้วเพราะว่าอากาศออกซิเจนจากภายนอกจะดันเข้าไปแบบนี้ จะดูดเข้าไปเพราะว่าไฟ และความร้อน จะทำปฏิกิริยากับอากาศพอทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วจะต้องการอากาศ เพื่อไปสันดาปการเผาไหม้ ของเชื้อเพลิง ไฟที่อยู่ภายในอากาศที่อยู่ภายนอกก็จะดูดไปโดยอัตโนมัติ อันนี้คือข้อดี ที่ผมแนะนำว่าเวลาสร้างเตาทุกครั้ง อย่าเปิดหลายทิศทาง เพราะว่าไม่มีประโยชน์เลยขอให้เปิดทางด้านเดียว ในส่วนของตะแกรงนั้น ด้านล่างก็ไม่มีปัญหาเพราะว่า ตะแกรงเพียงเป็นที่ดักขี้เถ้าและอากาศบางส่วนเข้าได้นิดหน่อย ต่อมาเมื่อเราแก้ปัญหาเรื่องการตั้งเตาแล้วเข้าเพียงด้านเดียวตามที่ผมบอกแบบนี้แล้วยังมีปัญหาเรื่องไฟล้นและแก๊สไม่พุ่งขึ้นสู่ท่อแกนกลาง เวลาเมื่อไม้คายแก๊ส ก็ขอให้แก้ไขโดยลองปรับแต่งเรื่องการตั้งเตาบางครั้งเราตั้งล้นไปข้างหน้ามาก หรือว่า ตั้งย้อนกลับมาฝั่งทางปากเตาแบบนี้ ขอให้ลองปรับเปลี่ยนดู และอีกเรื่องก็คือเวลาเราหันรูแก๊ส บางครั้งรูแก๊สถ้าเราดันเข้าไปติดฝาผนังมากก็ไม่ดี หรือว่าล้นออกมาทางด้านหน้าก็ไม่ดี เราลองเปลี่ยนเอาแก๊สมาไว้ข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง การปฏิบัติในการสังเกตเมื่อเวลาไม้คายแก๊สเสร็จแล้ว หรือว่าไม้กำลังคายแก๊สนั้น แก๊สไม่พุ่งขึ้นสู่ท่อแกนกลาง 100% บางสาเหตุก็เกิดมาจากบางทีเราเตาเผาถ่านโดยใช้ฟืน ขอให้มีฟืนจุดอยู่ เป็นภูเขาอยู่ด้านหน้าตรงนี้ เรื่องนี้เราไม่ต้องเขี่ยถ่านออก ให้เป็นภูเขาสูงขึ้นประมาณ สักครึ่งคืบ พอครึ่งคืบเสร็จ จะสร้างภูเขาธรรมชาติก็คือ เศษถ่านที่ว่ามีสีแดงและกองสะสมกันอยู่ บริเวณหน้าเตานี้สูงขึ้น แรงดันจากอากาศภายนอกจะเข้าไปได้ลำบาก แต่ความร้อนจะดูดขึ้นข้างบน ขอให้มีรูเพียงเล็กน้อยแบบนี้ สูงๆไว้ ประมาณ ปากเตาสักครึ่งหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราเปิดกว้างมาก อากาศเข้ามากหรือว่าอากาศ เข้าโดยสะดวก แรงดันแก๊สที่มีแรงมากกว่า จะสามารถล้นออกมาข้างนอก แต่ถ้า มีรูแก๊สหรือว่าอากาศจุด เข้าไปเพียงเล็กน้อยนี้จะทำให้การดูดมากเร็วยิ่งขึ้น จะช่วยให้ แก๊สพุ่งขึ้นสู่ท่อแกนกลางได้ดีและไม่ล้นออกมา ข้อการปฏิบัติเมื่อเราเผาไปได้ระยะหนึ่งหรือว่าช่วงที่ไม้คายแก๊ส ส่วนมากจะมีควันออกมาตามที่เราตั้งเตานี้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือขอให้เรา เขี่ยทรายหรือว่านำดินเหนียวมาปิดให้โดยรอบ แต่ในส่วนของผมนั้น จะเป็นการตั้งเตาบนพื้นดิน จะง่ายและสะดวกมาก อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกใช้เตาแบบนี้ เพราะว่าเราขุดลงไป จะไม่มีปัญหาเรื่องการตั้งเตาหรือว่าไฟเล็ดลอด ควันเล็ดลอดออกมานอกเตา อยู่ที่ก้นเตาเลย ในส่วนของเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมนั้นที่มีปัญหาก็จะแก้ได้โดย เมื่อเวลาท่านตั้งเตาโดยใช้อิฐบล็อกสูงขึ้นบนเหนือพื้นดินแล้ว ถ้ามีรอยรั่วหรือว่าเปลวไฟออกมา ก็ขอให้นำดินเหนียวหรือว่าทรายโรยบริเวณที่มีรูหรือว่าไฟที่เล็ดลอดออกมาอยู่ก้นเตา ขอให้ปิดสนิท อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อากาศเข้าและออกง่าย จึงเป็นที่มาของแก๊สไม่พุ่งขึ้นสู่ท่อแกนกลาง เพราะว่าอากาศนั้นจะดูดเข้าไปในทางที่เราไม่ต้องการ จึงเป็นสาเหตุที่มาของไฟไม่ลุกขึ้นท่อแกนกลาง 100% ปัญหาที่ผมได้กล่าวมาแล้วนี้ก็ลองปรับไปใช้ดูครับว่าตรงกับที่เตาของท่านเป็นหรือเปล่า ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ลองแก้ตามอาการที่ผมบอก เพราะว่าบางครั้งการตั้งเตาหรือว่าการสร้างเตาฟืนที่ว่าลุกไหม้นั้นบางทีจะเป็นสาเหตุ เพราะว่าผมเผามาหลายครั้งแล้วและใช้เตานี้มาตลอด สาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องอากาศที่ทำให้มีปัจจัยในการทำให้ไฟเราล้นออกมานอกเตาไม่ดูดขึ้นท่อแกนกลางดังที่เราต้องการ ปัญหานี้ก็สืบเนื่องมาจากมี FC ท่านหนึ่งขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าสร้างท่อแก๊สแบบนี้แล้วทำไมไฟไม่ลุกขึ้นท่อแกนกลาง 100% จะล้นออกไปที่อื่น ก็ลองแก้ปัญหาแบบนี้ดูครับ ปิดเตาให้หมดอย่าเปิดไว้หลายทางให้เข้าเพียงด้านเดียว และการตั้งเตาขอให้ปรับใช้ดูว่าล้นไปข้างหน้าบ้างล้นมาข้างหลังบ้าง ติดด้านซ้ายด้านขวาบ้าง ลองปรับเปลี่ยนดู และความลึกของเตาข้างล่างหรือว่าเตาฟืน ลองแก้ปัญหาดูครับเผื่อจะแก้ได้ครับสำหรับปัญหาเรื่องเตาเผาถ่านไร้ควันนั้นมีมาก และมันฝึกเผาบ่อยๆ ก็จะได้ประสบการณ์นี้เองและจะเผาสำเร็จครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ